ครับก็สวัสดีวันเสาร์ของวันหยุด อันนี้ก็ออกหมายเหมือนเดิม วันนี้ก็ได้ไปทั้งสามตัวไซส์นี่ตัวนี้ก็น่าจะโล ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ฝนตกช่วงเช้าฮะแล้วก็มันหยุดมันก็เลยพอจะมีร่องมั่งโอ้ยโอ้ย ประมาณนี้นะครับปลา กับปืนศูนย์ RAC ตัวใหม่ ก็เดี๋ยวยิงเลยฮะเดี๋ยวเย็นๆอาจจะรวบรวมลงให้ดู ว่าได้กี่ตัวกับหมายเดิมๆฮะ อีกตัวหนึ่งดิ้นปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ด้านล่างนู่น แล้วก็น่าจะโลกว่า ไซส์โลโลกว่าอยู่ได้ละสองตัวแล้วก็ไซส์เล็กตัวหนึ่ง โอเคฮะ เดี๋ยวรวบรวมให้ดูเย็นๆครับสวัสดีครับ ตัวที่ห้าฮะติดอีกแล้ว อุ้ยไปแล้วนู่น ติด ดูก่อนฮะถ้ามันปลามันไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวยิงขึ้น เพราะว่าถ้ายิงซ้ำทีไรปลามันชอบมา ตัวนั้นก็น่าจะประมาณ 7-8 ขีดได้ฮะ ไซส์สวยครับ ก็ได้แล้วฮะตัวได้ 4-5 ตัวแล้ว5 ตัวแล้วตัวที่ติดคือตัวที่5ยิงระยะประมาณ20 เมตร เลยตอไปอีกฮะเลยตอไปอีก เลยตอไปตรงกิ่งไม้ของขวางนู่น โอเคฮะยังไงเดี๋ยว ยิงซ้ำมาขึ้นมา โอเคครับแค่นี้ครับ <coughs> ตัวนี้น่าจะโลกว่าฮะ ตัวนี้โล ตัวนี้8 ขีด ตัวนี้น่าจะ ประมาณ 3-4 ขีดได้พอนะตัวนี้น่าจะ8 ขีดอันนี้โล ตัวนี้น่าจะโล2ได้ ก็ได้5 ตัวฮะ เดี๋ยวกลับแล้ว ว่าต้องเดี๋ยวต้องเอางานไปส่งลูกค้าก่อน พอดีลืมส่งงานให้ลูกค้า ตัวนี้ฮะไซส์ปลา โล2โล8 ขีดนี้ประมาณสัก 3-4 ขีดได้ฮะ ไม่น่าเกินครึ่งโล ก็ตัวเดิมออกมาฮะบอลแท็ก ก็พอได้ฮะ อู้มด อะไรวะมดเล็ก ประมาณนี้นะฮะ ตัว RAC ก็จะติดศูนย์อย่างนี้ศูนย์นะ มันแม่นฮะตัวนี้ แจ๋วๆเลย ไม่ค่อยพลาดสักเท่าไหร่ กับปลาไซส์ <coughs> นี้ฮะโลกว่าๆโอเคฮะ ก็เอาลงให้ทุกวัน เดี๋ยวคนจะหาว่าผมเอารูปเก่าๆมาลง ก็ไลฟ์สดให้ดูประมาณนี้นะฮะ กับตัว RAC ไซส์สวยๆ โอเคครับ แค่นี้ครับ